สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้พบกับช่องยายม่วนคนเดิมอีกแล้วจ้า พ้อกับยายม่วนคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เข้าสวนหอมจ้าพี่น้อง สวนหอมแม่ปองที่ยายม่วนเคยมาถ่ายทำหน่อไม้พี่น้องชมนะคะ มื้อนี้ก็เป็นล็อกสวนหอมของเพิ่น หน่อไม้เพิ่นก็ตัดคือเก่าพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็ปลูกหอมเสริมไปอีกนะคะ อีกสร้างรายได้อีกทางหนึ่งของแม่ปองนะคะ แม่ปอง ที่เอฟซีแม่ปองนะคะ เอฟซีที่คอยติดตามที่ยายม่วนถ่ายให้ชมนะคะ ลงเพจเฟซบุ๊กทั้งช่องยูทูบยายม่วนคนเดิมที่ผ่านมาจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ได้โอกาสดีคือแม่ปองเพิ่นเฮ็ดสร้างรายได้อีกช่องทางหนึ่งคือการปลูกหอมของเพิ่น สวนหอมของเพิ่นประมาณจักไร่คือพี่น้อง ประมาณ สวนแม่ปองนี่บ่แม่นสิ 5-6 ไร่เพิ่นบ่ สวนใหญ่อีกสวนหนึ่งพี่น้อง ของชาวบ้านเจี่ยของเฮา มื้อนี้ก็เพิ่นก็ถอนหอม มื้อนี้จักมาจักคน ยายม่วนบ่ทันถามว่าเพิ่นมากันจักคน หมู่เจ้ามากันจักคนน่ะมื้อนี้ 40 อุ้ยเนาะ 40 40 คนว่ากลัวพุ่นตีทั้งฝ่ายทั้งผู้จัดทำอาหารกับปะนั่น บักพริกเด้อพี่น้อง นี่เบิ่ง บักพริกข้างสวนก็มีผักกระเทบ บักพริกแม่ปองก็งามงาม สิได้เก็บหน่วยกันต่อไปนี่ล่ะ การปลูกพืชผสมผสานพืชหมุนเวียนพี่น้องของชาวจังหวัดศรีสะเกษของเฮา หอมกับหญ้าที่เลือกเอา ตัวใดแข็งแรงกับตัวนั้นรอด แต่ก็สู้ได้สู้อย่าง <laughs> พริกก็รอด หอมก็รอด ได้กู้คือกัน เพิ่นถอนหอม เดี๋ยวไปพาไปเบิ่งเพิ่นถอนหอมทางพุ่น ข้างสวนก็มีพริกถั่วพี่น้องนี่ ถั่วพุ่ม ถั่วดอก ถั่วดอก มีทุกอย่าง นี่คือหอม หัวบ่น้อยแล้ว หัวใหญ่เติบ <laughs> หัวใหญ่เติบ นี่ค่ะหอม พันธุ์หอมปีนี้ของแม่ปองบ่ปานใดเนาะ มักกะลีเด้อพี่น้องนี่ มักกะลี ข้างคลอง บ่อนเพิ่นอันวางสายหดน้ำ เพิ่นกับลงมักกะลี เป็นการสร้างรายได้อีกช่องทางหนึ่งนี่ก็คือขายส่งแม่ค้าคือกัน เบิ่งพริกที่พี่น้องเพียงแอวแล้วป้า พี่น้องเอ้ย เบิ่งบักพริก <laughs> บักพริกกับตูดคน เออ พริกกะงาม หอมกะงาม หอมกะได้ขายพุ้นนะ ถอนแล้ว
พริกงาม เพียงแอวล่ะ
เออ
แอวก็แอวสิเตี้ยนล่ะ
จ้างเบิดหรือมาแฮงนะป้า
จ้าง
บ่
มารับจ้างค่ะ
โอ้ มารับจ้าง ถอนขึ้นแล้วเพิ่นก็สิมัดแบบนี้พี่น้อง หิ้วจุกเพิ่นก็นับป้า ถอนขึ้นแล้วเพิ่นก็จะมัดเป็นจุกแบบนี้ สำหรับการขนย้ายแบบการขนย้ายที่สะดวกสบายพี่น้อง แล้วก็จะไปแขวนแม่นบ่ จะไปแขวน มื้อนี้ค่ะ อาจจะได้ชมการแขวนหอมพี่น้อง เดี๋ยวยายม่วนจะพาชมเพิ่นถอนนะคะ พี่น้องนี่ อุ้ย พริกเบิ่งทีละ หญ้างัว หญ้าควายงัวเพิ่นก็มีเด้ แม่ปองเพิ่นมีคู่อย่าง คุณน่ะคน เดี๋ยวจะถ่ายรวบคนทั้งหมด คุณ เครื่องสวนเลย คนพี่น้อง ย้ายไปจนเต็มสวน ป้าต๊อดก็มาโดกหอม แข็งแรงแท้ว่ะ ดึงบ่ได้ดอกป้า มาดึงแล้วก็เป็นแนวใหม่โลด เข้าหาหมอคู่มื้อ อุ้ย เบิ่งหอม มันตั้งบ่ได้ ตั้งในป่าพริกบ่ได้ มันสิหาบ่พ้อ พริกงามแฮงเนาะ เบิ่งทีละหน่วย สิได้เก็บหน่วยต่อไปนี่ อีกบ่ถึงเดือนเด้นี่เนาะ พริกก็สิได้เก็บ เออ ผู้น่ะ คนผู้ใหญ่ๆ สูงๆ มันจูก้นเบิดละต้นพริก เออ หญ้ากะหกหกติ ผู้น่ะ บ่แก้หญ้าไปนำได้ เพิ่นจ้างแก้หญ้าอีกต่างหาก
หญ้าเหี่ยหมู
ผู้น่ะ โอ้ย หอม แต่ว่าหอมปีนี้แม่ปองถืกหอมพันธุ์น้อยเนาะ บัวน้อยเนาะ บ่ได้ถืกหอมบัวใหญ่
ใช่ หัวผักเราบ่ได้เป็นแบบ
บ่เด้ ผักเพิ่นถืกแต่ผักใหญ่ ปีนี้เป็นผักอิหยัง ผักน้อย
แต่ว่าผักพริกเรางาม
เออ พริกงามแฮง แกงได้ดีแฮง เนื้อที่สวนลาวนี่ มันบ่เป็น 5-6 ไร่หรือ 7 ไร่พุ้นวะนี่
ไร่ 4 ไร่พุ้นเด้
หลายเด้ นี่ป้าเบิ่งแน่ แต่ลอกนี่กะ โอ้ย ก่ายสามเลยเด้นี่ ย่านมัน 7 ไร่พุ้นกับโซนโพนน้อยน่ะ หลายแฮง พี่หอมเพิ่นสิหวีออกมากองไว้ข้างนอกพี่ เพราะว่ามันเอาตั้งไว้ข้างในบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าอันมันสิหาบ่พ้อ คนก็บ่ได้เข้าหลายรอบ เพราะว่าเข้าไปก็ต้นพริกก็จะล้มจะโงยเนาะ เออ ย่านเหยียบบักพริก จังว่าเพิ่นว่าม้วนนั่นห้าม ห้ามคาวนั่นคาวนี่ เพิ่นว่ามันสิไปเหยียบบักพริก เพิ่นว่า แล้วก็ความหวังแล้วก็อยู่บักพริกนี่ล่ะ เออ บ่ได้หอม ได้หอมไปรอบแรก บ่ถึงทุนก็สิได้กับบักพริกนี่ล่ะ เป็นโตกำไร เบิ่งหน่วยบักพริกที่เรา โอ้ ข้อยอยากกัดกินกับส้มเดะนี่เนาะ โอ้ย มันเป็นหน่วยเบิดคู่ต้นคู่กอได้เด้ เออ อย่างจะงามคักแท้ นี่ล่ะเพิ่นว่าสวนผสมผสานพี่น้อง มีผักนอกอีกเด้ บ่แม่นว่ามีตั้งแต่บักพริกกับหอมเด้ตีนี่ ผักนอกนี่ มีแต่ใบใหญ่ๆ นี่ เอ้ย อีกจักมื้อยามมื้อนี้จักชั่วโมงมื้อจังสิแล้ว เอ้า คือถอนหลายแท้บุ พ้นพ้นนั่น พอพ้นแม่นบ่ นั่นติ ทางมานั่นกะ ทางนั้นขายสดบ่
ทางโน้นขายสด
โอ้ นั่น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 รถ เบิ่งยางไปเบิ่งกันน่ะเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี ก็บ่แม่นมื้อสันวันดีดอกพี่น้อง ก็คือมันครบรอบอายุการถอนของหอม แต่ละสวนเพิ่นก็ปลูกพร้อมกัน หลายสวนก็ได้เวลาถอนเวลากู้พร้อมๆ กันนะคะ พุ้นสวนข้างๆ กันเพิ่นก็ถอนพี่น้อง แต่ได้ข่าวว่าสวนนั่นเพิ่นถอนขายสด เพิ่นบ่ได้เอาไปตาก แต่ว่าแม่ปองนี่คือสิแม่นเอาไปตาก แต่ว่าสวนนั่นขายสดจ้ะ เดี๋ยวยายม่วนจะพาล่วงไปเบิ่ง เดี๋ยวเห็นเขียวๆ นะพี่น้อง สีน้ำเงินข้างหน้านะ กูสิฮอดรถอันสวนที่เพิ่นถอนอยู่นั่นพี่น้อง ก็คือนี่ล่ะ ป่าไผ่ที่ละแวกยายม่วนมาถ่ายให้พี่ให้น้องชมนะคะ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังเริ่มตัดหน่อแล้วพี่น้อง นี่ยายม่วนกะย่างนำทางสิไปเบิ่งรถคันนั่น นี่ค่ะ เพิ่นเริ่มแต่ง เริ่มตัดหน่อแล้วจ้ะพี่น้อง เห็นฮอยตัดแล้ว จักหน่อยยายม่วนกะสิพามา พี่น้องมาทำคลิป ยายม่วนกะสิพาพี่พาน้องมาถ่ายทำคลิปตัดหน่อไม้นี่เบิ่งหน่อไม้แตกเลยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเห็นหน่อบ่ มันย้อนแสง มาฮอดรถแล้วพี่น้อง ปาด ขอต่อ เสาเอาไผ่มาปลูกหอมก็สมาพานดีแต่ละหัว อุ้ย เบิ่งหัวหอมแน่บาดนี่ จะมางามแต่เอา หมอได้หอมใหญ่ตัวละว่า ของเจ้าหรือของอัน ของอีตู้วะ อุ้ย เฮ็ดพานตัวละว่า ขนาดเอาไม้ไผ่ออกปีนี้เด้เนาะ เอาออกวางท้ายปีนตัวข่อยมาอยู่วับบับอยู่ มึงแน่บักพริกถอนหอมออกบักพริก หรือช่วงนี้บ่ได้ปลูกวาว โอ้ บ่ได้ลง อุ้ย เพิ่นซื้อจักบาทอะนี่ เพิ่นซื้อสดพี่น้อง เพิ่นสิเอาไปตากเอง ขายแห้งจักบาทละเอา คันแม่นขายแห้งแม่เพิ่นสิจักบาทก็ต่อ ก็มันเถอะบ่า โอ้ย ปลูกปีเดียวผ่านไปเลย พุ้นน่ะ หนักบ่ หนักบ่ ขึ้นตาซิงอย่าว่าเบาเด้ติ โอ้ย หัว งามเนาะ พริกเพิ่นบ่ได้ลงหอม เพิ่นปลูกแต่พริก แต่ว่าสวนนี่บ่สวนสมอต่อ ป๊าด ผักชีหอม เนี่ย ผักชีฝรั่งพี่น้อง แต่เหง้าใหญ่ๆ กันได้ลงสวนแล้วก็บ่อึดผักกิน มีทุกอย่าง ผักคะน้า ขายสดดีแล้วล่ะ แต่กี้เอาเอ้ย คือพ่อแต่กี้บ่ ก็เจ้ากับพ่อหลวงเจ้า <laughs> ผัก 900 กิโล ปลูกขายได้ 900 กิโลคือเก่า <laughs> ฝนห้ำสมัยเจ้าเฮ็ดกับพ่อลุงเจ้าน่ะ เห็นบ่ สู้ไหวบ่ยาวนี่ อยากปลูกอีกบ่ <laughs> บ่คิดเลยติ เออ ให้เขาเฮ็ด ลูกเต้าเขา โอ้ย บักพริกสวนนี่ก็บ่คอยเลย เอ้ย ต่อเอ้ย เฮ็ดเก่งแต่ว่ามันพอขี้ฝุ่นเนาะหำเนาะ <laughs> พุ่นน่ะ บ่เห็นแล้ว คันแม่นป่าพริกใหญ่ๆ นี่หาบ่พ้อ เดี๋ยวจุกหอมนี่ พริกงามคัก ของแม่เถิงแฮงงามคักนะ โอ้ย แบบพริกเรา นี่มันงามหลาย มันอัว อย่าเอาเร่งใส่เด้อนี่ เอาผสมเบรกไว้นำมาพริกนี่ สิแล้วล่ะ คุณ ผู้คนก็คน เอาไปสั่งใส่ค่ะ บ่ ไปส่งละทาย นี่บ่รับซื้อสิเต็มรถตัวละบ่า ปลูกหน่อยๆ นึงนั่นรถ มื้อนี้มื้อดีเนาะ กู้หอมกันหลายส่วน ว้าย อย่าจกทางนี้เด้ ว้า <laughs> เออ เป็นมันๆ อยู่ติ เออ
อย่างคุณหมอเจ้าเนี่ย
เออ น้องบอย มาหาเล่นนั่นแหล้ว ผู้บ่มีเวียกหา ใส่เหียใส่แฮงคือน้องบ่เป็นเด้ เอ้ย พี่ตัวแบงงามเนาะ มึงแน่ผักมันขนาดอันปลูก ฮากไผ่มันเน่าเนาะ ผักละงามงาม เจ้าหัวงามงาม กู้ดอกบ่น้อง อุ้ย ให้พี่ยืมแน่เด้อ <laughs> ให้ยืมแน่ ให้ยืมแน่ <laughs> เออ <laughs> ดีต่อผู้ได้ขาย ผู้ได้ปลูก พี่น่ะบ่ได้เฮ็ดหยังเด้น้อง เออ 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 กู้กันหลายสวนมื้อนี่ผ่านมา คือจังหลายสวนอยู่ผ่านมา นี่ละนี่ เออ การเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินของชาวอีสานคนศรีสะเกษพี่น้อง นี่ละสวนหอม สวนหอมแดงศรีสะเกษ เออ อายุหอมกะ 60 วัน ครบ 60 วัน เป็นบ่เป็นก็ต้องถอน <laughs> อะ โอ้ย อยากได้เห็นอย่างนะน้อง บ่
หมอปลูกหอมอยู่บ่คุณหมอ
บ่
ปลูกสิ
บ่มีที่ เพิ่นเอายางใส่เบิดแล้ว งาม สู้บ่ถอยเนาะ แม่โตสู้ก็ได้
สู้บ่ถอยนะหมอ
เออ อยากได้ผัวอยู่บ่หมอ
อยากได้ผัวคือพี่ตะแหวงบ่ใหญ่
<laughs>
ได้เขาย่านตาย
บ่ พาเขาดูหลายซั่นเดียว
มาคุยซื่อๆก็ตาย
<laughs> บ่
ถ้ามาคุยเอาหอนไม่กูกินกูยังเอาของ
บ่ เออ
ตายไปสองศพเลย
บ่ แม่โตสู้กีบนั่น
เออ มาเอาหอน อุ้ย ให้เฮากิน บ้านเฮาเอากำมัดมือดูดมาแต่งตัวใส่เป็นตาดำ เฮาเอาหอนมาได้ละเฮาก็
บ่ โอ้
เอาไว้สามมื้อบาตาย
เอาหมอ คือสิบ่หมานแท้ฮะนี่ อย่าไปเว้ากับเขาเจ้าเด้อ บ้านที่โตนเขาเจ้า เออ อย่าให้เขาเจ้าอยู่นำเฮาเนี่ย โอ้ย
เว้านำกูขี้คร้านเว้า ไอ้ดัวไอ้แดง
เออ
โดนจริงๆนะจ๊ะ
จริงๆได้นะ
อันนั้น มีเสน่ห์คือมีสูบ่ล่ะน้องจึง
บ่ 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 พอแล้ว ขาหักเบียดแต่เราเขา
เขาเราบ่เตอข้างกระต่ายใส่
ใจเอ้ย บ่ได้ดอกผัวบ้านยัง
เอ้ย สาวๆ บ่ได้ก็อยู่ บ่ได้ก็อยู่ ทางแม่นเนาะ
แล้วเท่านั้นแหละ
เออ
จบ
ปุ้นน่ะพ่อค้า เออ พ่อค้ากับพ่อค้าบ้านเจ้าของนี่ล่ะ มาตั๋วบ้านเจ้าของนี่ล่ะ เอาไปขาย 20 บาทปู้
แดงนี่
เออ
ยังอย่าหาเงินเนาะครับ มาให้เหลือที่เฮ็ดเสีย
<laughs>
เอากดแม่นเด้อเงิน
เอา โอ้
เฮ็ดเสีย
มันจะมามากเถอะเงินเฮา
เฮ็ดเหียโลด
เออ นี่ เบิ่ง มันแพร่ดีแท้ๆ หอม หอมแม่ปองบ่ปานใด เมื่อปีนี้เราถือหอมน้อย
ลงมืออื่นจังไหน
โอ้ย มันที่ละหัว
มันบ่เกิน 10 มื้อดอกผักนั่น
พ่อค้าพุ่นน่ะ หน้าพ่อค้ารอรอเด้พี่น้อง
พ่อค้าบ้านนอกดอก หาให้แต่หมู่
โอ้ย บ่ อันบ้านนอกแล้วนี่ พ่อค้า 100 ล้านแล้วนี่
เออ บักเส้นว่าอันผัก เออ ผักกันประกบบ่ เอิ้นมาให้ข่อยแหน่ มันไปซอยแห้งกว่าตัวกินอยู่ตัว
<laughs> เบิ่งหอมเหง้านี่ เหง้าเดียวเด้นี่ เหลือกำพุ้นนะ สะออน กลับมาจากสวนนั่นเด้อพี่น้อง กลับมาสวนแม่ปองคือเก่าพุ้น พี่น้องกำลังตุ้มกัน ใกล้สิฮอดยามกินข้าว มาสะออนมาผ่านผักนอกดอนนี่พี่น้อง โอ้ย ในป่าหอมแล้วเด้นี่ มันเกิดแบบว่ามันมีในแก่ มันบ่ตายเด้พี่น้อง เพิ่นก็ปราบว่าซั่น แต่ว่ามันบ่ตาย เบิ่งบักพริกกับหอม เพราะว่ามันมีในต้นเก่าต้นเดิม มันมีเมล็ดพันธุ์ของมันขูลงนี่ มันก็เกิดอยู่จังซั่นล่ะ ฮอดที่ใดพุ้นล่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปฝานบักฮุ่งซอยเพิ่นก่อนในใบอันน่ะ แม่ปองเพิ่นสิเฮ็ดหยังกินให้คนกิน นี่มันสิไปฝานบักฮุ่งซอยเพิ่นก่อน โอ้ ออกสวนผักก็มาแวะชมสวนหน่อไม้ อันบ่ได้ชมดอกมื้อนี้บ่ได้ถ่ายหน่อไม้ แต่ว่ามันเดินผ่านพี่น้องก็ได้สิฉายให้เบิ่ง นี่หน่อไม้แม่ปองปีนี้ตกแต่งกิ่งแบบแปลนเลย นี่ที่ยายม่วนเคยอันมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนั่นล่ะ นี่สวนหน่อไม้เพิ่น หน่อไม้แม่ปอง แม่ปองนะพี่น้อง เข้าไปเสิร์ชเบิ่งอัน เพิ่นตัดหน่อไม้แต่ละปีรายได้มื้อละ 3,000 4,000 พี่น้อง อันทุกปีที่ผ่านมานะคะ ปีกายที่ผ่านมา คืออันยายม่วนก็มาถ่ายกับเพิ่นนี่ล่ะ เบิ่งแหนงได้หักเลยเด้ แต่ว่าราคาช่วงต้นปีนี่มันบ่ปานใด ก็เลยบ่ทันอันนี้ ความอบอ้าวบ่เกิด อันว่าความอบอ้าวเกิดขึ้นมันก็สิแตกหน่อ แต่ว่าอากาศเย็นมันก็แตกหน่อบ่ดี ก็เฮ็ดให้หน่อไม้สะงัด นี่พี่น้อง คือเพิ่นปาดไป ว่าพ่อค้าบ่ทันมาเอา คือสิแม่นมาเอาแล้ว หันปืดไปแล้ว บางหันอัน ว่าสิไปเบิ่งอยู่หน่อไม้เพิ่นตั้งไว้ เพิ่นปาดมื้อเช้านี้ ว่าอันพ่อค้าบ่ทันมาเอาหน่อไม้ เพิ่นว่ายายม่วนก็ได้ย่างเข้าสวนก่อน บ่ได้อันนี้ ย่างเข้าสวนก่อน บ่ได้เบิ่งหน่อไม้ กลับมาพ่อค้ามาเอาไปแล้ว เห็นแต่ถุงนอนกองกันอยู่นะ ไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปยำบักฮุ่งซอยเพิ่นก่อน ซอยแม่ปองก่อนมื้อนี้ จ้าพี่น้อง เดี๋ยวยายม่วนก็สิเข้าไปเฮ็ดแนวกินซอยพี่ๆน้องๆเพิ่นที่เพิ่นมาซอยอันงานแม่ปองมื้อนี้นะคะ ถอนหอม คลิปก็จะยาวเกินไป ยายม่วนก็จะขอจบคลิปนี้สำหรับอันรอบถอนหอมรอบเช้าไว้เพียงแค่นี้พี่น้อง ยังอยู่ในสวนแม่ปองนะคะ EP 2 ติดตามชมต่อไปจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ขอตัวเพียงส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ